วันนี้เราก็อยู่ในแบบ Arena Tower Defense กันนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวการ์เดียนตัวใหม่ในแบบนี้กันนะฮะ ที่มีชื่อว่า Vera นั่นเองนะฮะ ก็เป็นตัวที่มาพร้อมกับอีเวนต์ใหม่นี้เลยนะ ซึ่งมีราคาอยู่ที่ 4,000 Seed Curse ด้วยกันนะ ถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะฮะ แล้วก็ราคาวางของเขานะอยู่ที่ 2,150 นะ คือแพงมากๆนะฮะ โอเคก็ไปเริ่มรีวิวเขากันเลยว่าเขาจะเก่งแค่ไหน มันจะดีแค่ไหนนะฮะ ไปเป็นเผ่ารูบี้นะฮะ ดูจากสีพื้นหลังนะฮะ แล้วก็พอวางมาเขาจะเริ่มสร้างป้อมปืนเลยนะฮะเนี่ยก็เริ่มค่อยๆสร้างมานะ ซึ่งช่วงแรกเขาจะสามารถสร้างป้อมปืนได้ 3 ป้อมนะสำหรับตัวนี้นะ เนี่ยมันก็ค่อยๆสร้างมานะ เนี่ยพออันเก่าระเบิดไปก็สร้างอันใหม่มา ก็คล้ายๆกับ Technician ป้อมปืนนะฮะ normal sentry damage 3 อัตราการยิง 0.6 แล้วก็ตัวของเขาเองนะฮะ2 damage 0.2 อัตราการตีนะฮะประมาณนี้เลย โอเคฮะไปเริ่มกันเลยนะ ก็ถ้าเกิดเราใช้งานจริงเนี่ยมันจะออกมาประมาณ wave 10นะสำหรับเขาเนี่ยเพราะว่าราคามันแพงนะ ก็เนี่ย wave 10เป็นไงบ้างเนี่ยนี่ฮะมันก็จะเป็นการยิงแบบนี้เลยนะฮะซึ่งจุดอ่อนของเขาคือเขาไม่สามารถ splash ได้นะฮะในช่วงต้นเกมนั้นเนี่ยคือเขาต้องยิงทีละตัวแล้วทำให้ถ้าเกิดมันมากันเยอะๆเนี่ยอาจจะหลุดได้นะเลเวล1นะฮะเพิ่มระยะมาแล้วก็เลเวล2นะฮะ sentry จะแรงขึ้นแล้วก็ปืนของเขานะก็จะแรงขึ้นเช่นกันนะฮะเนี่ย damage เพิ่มเป็น 3 แล้วก็ sentry นะฮะ damage 6นะฮะก็คือ damage เพิ่มมา 2 เท่านะฮะสำหรับป้อมปืนเขานะเลเวลที่3นะฮะ Vera จะสามารถสร้างป้อมปืน shotgun ได้นะซึ่งจะทำ damage เป็นกลุ่มนะฮะก็คือเขาจะมีป้อมปืนหลายประเภทนะฮะตอนแรกมันจะเป็น normal sentry เฉยแล้วก็อันนี้จะเป็น shotgun นะฮะซึ่งการสร้างเขานะฮะจะเป็นการสุ่มๆนะก็คือสุ่มสร้างประเภทนู้นประเภทนี้ไปเรื่อยๆนะฮะมันจะไม่ใช่การแบบว่าปลดล็อก shotgun แล้วก็สร้างจาก shotgun ไม่ใช่นะมันจะสุ่มๆกันไปนะฮะก็กด up ไปเลยนะเขาก็จะสร้างสุ่มกันนะสลับกันระหว่าง normal sentry กับ shotgun นะสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะนี่ฮะ shotgun มาแล้ว shotgun นะฮะจะยิงช้ามากก็คือ 1 วิยิงรอบเดียวแต่ว่า damage 17 เลยนะถือว่าค่อนข้างแรงนะฮะเนี่ยพอมาเทียบกับ wave 15 นะก็ wave 15 มา ดูสิ นี่ฮะ ก็จะเป็นการ shotgun เป่าไปเลยนะ ประมาณนี้นะฮะแล้ว4 Vera นะฮะกับป้อมเขาจะสามารถจับตัวล่องหนได้แล้วนะสำหรับเลเวล4นะ Void Phantom นะฮะเนี่ยยิงได้ทั้งป้อมทั้งตัวเขาเองนะเลเวล5เขาจะสามารถสร้างป้อมพร้อมๆกันได้4ป้อมแล้วนะฮะแล้วก็ป้อมปืนจะเก่งขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็จะยิงเร็วขึ้นด้วยประมาณนี้โอเค up ไป shotgun นะฮะ35 damage นะจาก 17 คือโคตรแรงนะฮะแล้วก็ต่อไป normal sentry กลายเป็น 10 แล้ว 7 นะฮะก็จะทำให้ป้อมปืนแรงขึ้นอีกนะฮะแล้วก็จะสามารถสร้างป้อมปืนประเภทใหม่ได้ก็คือป้อมปืนน้ำแข็งนะสามารถ stun ซอมบี้ตัวเล็กๆได้ชั่วคราวเหมือนกับพวก Ice Cat แต่ว่าไม่ splash นะฮะประมาณนี้เนี่ยสร้างดิ โอ้ไม่เอาสร้างไอซ์ออกมา โอ้ดวงเกมาละนี่ฮะ100 damage ต่อ 1 วินะฮะแต่ว่าไม่ splash นะก็ถือว่าแรงอยู่นะสำหรับป้อมน้ำแข็งนะก็เดี๋ยวผมจะเสกบอสให้ดูนะก็น่าจะไม่รอดนะเนี่ยเรียบร้อย <laughs> โคตรเร็วนะแล้ว8นะฮะจะเพิ่ม skill Berserk Sentry มาก็คือสามารถเรียก sentry พิเศษได้นะเป็น sentry Berserk damage splash ด้วยนะฮะแต่ว่าจะโผล่มาได้สักแป๊บหนึ่งนะเนี่ยก็กดอัพมานะฮะเดี๋ยวผมจะเสกให้ดูนะก็จำ damage sentry ปกติไว้นะ100 damage สำหรับshotgun นะฮะไอก็ด้วย sentry พิเศษมานะฮะ นี่ฮะ sentry พิเศษ 55 damage แต่ว่าอัตราการยิงเนี่ย 0.03 เลยนะแล้วก็พังนะฮะคือมันมาแป๊บเดียวเองนะมันไม่มีประโยชน์เลยนะเลเวล9นะฮะเขาจะเปลี่ยนจาก normal sentry เนี่ยกลายเป็น laser sentry แทนนะฮะจะเป็น sentry ที่สามารถสร้าง damage splash ได้นั่นเองนะฮะนี่ฮะเป็น laser sentry มาแทน normal sentry นะฮะจะ splash damage ได้เหมือนกับเวลา sergeant ยิงนะฮะซึ่งก่อนที่มันจะไปเลเวล9เนี่ยคือเขาไม่สามารถยิงตัวเหล็กได้นะฮะพอไปเลเวล9เนี่ยมันมีไอ laser sentry เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็สามารถยิงตัวเหล็กได้นะคือตั้งแต่เลเวล0จนถึงเลเวล8เนี่ยไม่สามารถยิงตัวเหล็กได้เลยนะเลเวล10นะฮะเพิ่ม Spike Trap มาเป็นกับดักหนามนะฮะจะทำให้ซอมบี้ติดระยะเวลาหนึ่งนะฮะเนี่ยก็อัพมานะฮะเนี่ยก็จะมี skill ที่ 2 ออกมานะก็เดี๋ยวผมจะเสกกลุ่มซอมบี้มาเยอะเลยนะก็คือประมาณแบบว่า wave 55เนี่ยเยอะเลยนะเรียบร้อยฮะแล้วก็เนี่ยสร้าง trap มานะเนี่ย trap อยู่นี่นะแต่ว่ามันเดินมาไม่ถึงนะก็คือ Spike Trap นะถ้าเกิดเรากดสร้างมาแล้วเนี่ยมันจะสร้างหน้าซอมบี้ตัวแรกสุดนะก็คือซอมบี้ตัวไหนมันเดินไกลสุดเนี่ยมันก็จะไปสร้างอัดหน้าตัวนั้นเลยนะฮะแล้วก็ทำให้มันติดนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดมันเดินชนนะฮะไอ้ Spike Trap เนี่ยเลือดก็จะลดเรื่อยๆนะฮะแล้วก็พอ Spike Trap มันเลือดหมดก็จะพัง ซึ่งสถานการณ์จริงเนี่ย Spike Trap ไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันพังง่ายมากๆครับเพราะซอมบี้มันมีเป็นร้อยตัวเลยนะแล้วก็ Spike Trap นะฮะไม่สามารถหยุด Massive Void ได้ และไม่สามารถหยุดบอสใหญ่ได้นะฮะเลเวล11นะฮะ Laser Sentry เก่งขึ้นแล้วก็ shotgun จะไม่ถูกสร้างแล้วก็คือประเภท shotgun จะถูกลบออกไปแล้วนะฮะต่อไป Vera นะฮะจะสามารถสร้างได้ 6 ป้อมในเลเวล13นะฮะแล้วก็ทุกป้อมก็จะได้รับการอัปเกรด damage ด้วยนะอัพมานะเป็นไงบ้าง Laser Sentry กลายเป็น 390 damage นะฮะแล้วก็ไอซ์นะฮะ700 damage แล้วก็ shotgun จะไม่ถูกสร้างแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ลบทิ้งไปเรียบร้อยฮะ เนี่ยโคตรแรงฮะเนี่ยเดี๋ยว 3,000 damage เหรอโคตรแรงเลยเลเวล14นะฮะลูซี่จะแรงขึ้นคือ damage เขาก็แรงไม่แพ้กับป้อมเลยนะเนี่ย damage 500 ต่อ 0.075 นะแต่ว่าข้อเสียคือไม่ splash นะฮะสำหรับตัวเขาเองนะเลเวล15นะฮะป้อมทุกชนิดจะถูกลบออกไปเลยนะฮะแล้วก็จะเหลือแค่ป้อม Berserk นะก็คือไอ้ป้อมที่เรากด skill เรียกมาได้เนี่ยมันจะเป็นป้อมปกติที่มันจะสร้างเองแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดแล้วกด skill ไอ้นี่นะฮะตอนเวล15เนี่ยมันจะเสกเป็นป้อม Void เป็นป้อมที่เก่งขึ้นไปอีกนะครับประมาณนี้เนี่ย นี่ฮะคือเขาจะเสกแต่ไอ้ป้อมนี้มาแล้วนะคือเขาจะไม่มีป้อมไอซ์ไม่มีป้อมเลเซอร์แล้วจะมีแค่ป้อมนี้ป้อมเดียวนะฮะถ้าเกิดเรากด skill มาเนี่ยมันจะออกมาเป็นนี่ฮะมันจะออกมาเป็น Void Sentry นะซึ่งโคตรแรงนะฮะเนี่ยคือมันไม่ได้แรงมากแต่ว่าดูอัตราการยิงเขาดิโคตรไวนะฮะแล้วก็ ป้อมปกตินะฮะก็ถือว่าโคตรแรงเช่นกันนะฮะประมาณนี้เลยนะ เป็นตัวสาย damage นะฮะคือเขาไม่ buff ใครเลยนะฮะไม่สามารถ buff ใครได้เลย แต่ว่า damage เขาเนี่ยคือสูงสุดในเกมแล้วนะ คือไม่มี Guardian ตัวไหน damage สูงกว่าเขาแล้วนะ มาดูกันว่าเราใช้เอเลี่ยนปาเนี่ยมีผลไหม คือถ้าเกิดเป็น beacon buff เนี่ยมีผลนะ แต่ว่าเอเลี่ยนไม่รู้เหมือนกัน ลองทำดูซิ อู้เอเลี่ยนมีผลนะฮะ เมื่อกี้เห็นไหม damage ขึ้นเป็น 600 นะฮะ เอเลี่ยนมีผลนะฮะ มีผลกับ damage ป้อมนะ เนี่ย 610 นะฮะ จาก 300 นะ ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปฮะ Experiment 001 นะฮะ Ruby Queen ล่ะ Ruby Queen buff ได้ไหม ผมว่า buff ได้นะใช่ไหม เพราะว่า ไม่รู้ดิ มันก็เป็นเผ่า Ruby อะ ลอง buff ดูซิ buff ได้ไหม เออ นี่ใช่ใช่มีผลนะฮะ อันนี้คือป้อมที่ไม่ได้ยิงนะฮะ ป้อมไม่ได้ยิงมีแค่ 300 damage นะ แต่ว่าป้อมที่ยิงเนี่ย 763 damage Ruby Queen มีผลนะฮะ ก็คือสามารถรับ buff จาก Ruby Queen เอเลียนก็รับ buff ได้นะฮะ แล้วก็ beacon ก็รับ buff ได้เช่นกันนะฮะ beacon กด skill ทุกอย่างที่มีนะฮะ เรียบร้อย ดูความเร็วนะฮะ ดู โอ้ เรียบร้อยตายไปเลยนะ คือโคตรแรงนะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะ นี่คือ damage จากตัวเขาแค่ตัวเดียวนะ ก็คือเอเลี่ยนเนี่ย มันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เนี่ยเอเลี่ยนปาแค่ 2,000 เอง แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเป็น sentry ล้วนๆเลยนะ คือโคตรแรงเลยนะสำหรับตัวเขาเนี่ย 275 ดูซิ wave ที่ผมไปได้ไกลสุดแล้วนะ กด skill กดทุกอย่างนะฮะ เรียบร้อยฮะ อันนี้เป็น Vera คนเดียวเลยนะฮะ ไม่มีตัวอื่นมาช่วยนะ เนี่ย ขนาดไม่มีตัวอื่นมาช่วยมันก็ถือว่า damage ค่อนข้างดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำ beacon เรื่อยๆแล้วกันนะ ให้มันช่วยกัน buff นะ ประมาณนี้นะ เนี่ย ก็พอวนมาถึงหนึ่งโค้งนะ ก็เลือดหายไปเกือบครึ่งเลยนะสำหรับเลือด100 ล้านนะ ก็ถือว่าเป็น Guardian ที่โคตรแรงนะฮะ เมื่อได้รับ buff แบบว่าเต็มที่นะฮะประมาณนี้เลยนะ ก็ดีแหละ มันก็ดีสุดแล้วนะฮะไม่มี Guardian ตัวไหนสามารถทำได้ดีกว่าเขาแล้วนะ ถ้าเกิดมายืนตัวเดียวแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพเข้าไปที่ footage ที่ผมอัดตอนทดสอบในเกมจริงให้ดูนะว่าเขาเก่งแค่ไหนนะฮะประมาณนี้เลยก็ไปดูกันนะฮะ อันนี้ก็คือ footage จริงที่ผมไปอัดมานะฮะ ซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าเขาค่อนข้างจะมีข้อเสียเรื่องการยิงตัววิ่งเร็วนะฮะ คือมันค่อนข้างจะหลุดง่ายมากเลยแหละ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันมี gunner ข้างหลังนะฮะเลเวล5เนี่ยช่วยยิงอยู่นะ มันก็เลยไม่หลุดนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็คือหลุดแน่นอนนะฮะ คือแบบมันค่อนข้างที่จะยิงช้าไปนิดหนึ่งนะ แล้วก็ damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้นในช่วงนี้นะฮะ คือผมไม่ได้เอาเงินไป up level เขานะ มันก็เลยจะเป็นแบบนี้แหละ มันก็หลุดๆเยอะหน่อยนะ มาดูกันที่ประสิทธิภาพการฆ่า Massive Void แบบไม่ได้อัพเลเวลเขากันนะฮะ คือให้เขาอัพเอง 100%ไม่ได้เอาเงินไปทบนะฮะ ก็เนี่ยก็คือการฆ่าเขานั่นเองนะ กด skill มันก็ประมาณนี้แหละนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ คือมันเป็น Guardian แหละ มันไม่ใช่แบบว่าตัว gunner อะไรสักหน่อยนะ ถ้าเกิดเป็น gunner เนี่ยมันสบายๆอยู่แล้วนะ แต่ว่า Guardian ตัวเดียวเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วนี่ก็คือสภาพของเขานะฮะหลังจากที่เลเวล15 แล้วนะฮะคือผมเอาเงินไปยัดเขานะฮะคือถ้าเกิดเราไม่ยัดเงินเนี่ยคือเขาเวล15 ไม่ทัน wave 80 นะฮะแต่ว่าเนี่ยพอเป็นเวล15 แล้วมันก็คือแคมป์บ้านสบายๆเลยนะเพราะว่าป้อมปืนเนี่ย splash ได้ทุกป้อมนะฮะแล้วก็ยิงไวมากๆเลยนะฮะประมาณนี้เนี่ยก็แคมป์ยาวๆได้เลยนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวของ Vera นะฮะ โดยรวม Vera นะฮะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีในช่วง late game นะฮะ คือมันดีโดยการพึ่งพาตัวเองนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเอาไปลงอีเวนต์เนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันพึ่งพาแต่ตัวเองอะแต่ว่ามันไม่สามารถ buff ชาวบ้านได้เลยนะฮะ มันจะไม่ช่วยให้การเงินคุณดีขึ้นเลย เพราะว่ามันแพงนะฮะ แล้วก็มันจะไม่ช่วยให้ทีมแรงขึ้น เพราะว่ามันไม่สามารถ buff ใครได้ มันแค่มี damage ของตัวมันเองเฉยๆนะฮะประมาณนี้ ก็โดยรวมนะมันก็ถือว่าดีแหละ ถ้าเกิดคุณไปลงแบบว่าโหมด master หรือว่าไปลงโหมดอื่นๆ ที่ไม่ใช่อีเวนต์หรือว่าเอเลสยาวๆนะ ถ้าเกิดยาวๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะ หรือว่าอีเวนต์ก็ตามประมาณนี้เลยครับตัวของ Vera นะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็บ๊ายบายฮะ